อยากจะบอกว่าเรื่องค่าใช้จ่ายตอนเนี้ยเราเคลียร์เรียบร้อยแล้วจบไปแล้วครับผมใช่คือคือจริงๆตอนตอนช่วงแรกคุณพ่อก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเพราะว่าเราเองก็ อยากจะให้เขาอยู่โรงพยาบาลดีๆก็คือไปอยู่เอกชนอะไรเงี้ยแต่เพราะว่าคุณหมอก็รักษาเรียบร้อยเคลียร์เรียบร้อยแล้วแต่โชคดีว่าคุณพ่อมีประกันของตัวเขาเองนะฮะก็เลยค่าค่าค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงมากคือในส่วนต่างที่เราต้องจ่ายคือมันก็ก็เราก็โอเคเราก็ไหว
ไม่ได้เยอะมากแต่เกินกำลังเรา
ใช่ครับ
ที่ก่อนหน้านี้จ่ายไปค่อนข้างสูงกี่หลัก
ใช่ครับ อ๋อเยอะเยอะครับเยอะมากเยอะมาก
ที่เราต้องออกเพิ่มจากประกัน
อ๋อถ้าถ้าถ้าเราออกเองก็ราวๆ กี่หลักอะ
หกเจ็ดหลัก
หกมั้งประมาณหกหกหลักได้ไม่เยอะมากไม่เยอะมากครับ
หกหก หลัก แต่ตอนนี้คุณพ่อยังอยู่ที่โรงพยาบาลหรือว่าย้ายต้องย้ายหรือต้องขั้นต้องย้ายโรงพยาบาล
คือจริงๆตอนนี้คุณพ่อย้ายไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของคุณพ่อครับผมเพราะว่าณตอนนี้คือคือคุณพ่อก็รักษาเรียบร้อยแล้วจากที่เอกชนแต่เราก็คิดว่าคือประกันของคุณพ่อครับเขาเขามีระยะเวลาจำกัดโควต้ามีจำกัดอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องพอรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปดูอาการตามที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของคุณพ่อครับ
อ่า อะไรอย่างอาการเราต้องสนิทกันยังไงบ้าง
คืออาการอย่างตอนนี้เราก็ติดตามอย่างใกล้ชิดตลอดครับเพราะว่าอย่างผมเองก็มีงานตลอดใช่ไหมครับเวลาว่างอะไรเงี้ยเราก็จะไปเยี่ยมคุณพ่อตลอดก็จะไปถามคุณหมอว่าตอนนี้คุณพ่อเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคุณหมอเขาก็บอกว่าคืออาการมันต้องดูเกือบทุกวันครับหมายถึงว่าดูวันต่อวันเลยซึ่งเราเองก็ตอบไม่ได้ว่าคุณพ่อดีขึ้นไหมนะฮะเพราะว่าเอ่อคุณหมอเขาก็ไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งอะไรมากก็แค่แค่แค่แจ้งวิธีรักษานู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เฉยๆครับผมแต่ว่าตัวเราเองเราก็ใช้ความรู้สึกเอาเพราะว่าบางทีเราไปเยี่ยมเงี้ยคุณพ่อก็จะมีขยับตัวบ้างหรือว่ามีขยับเปลือกตานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับผมอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปนะครับ แต่ผมก็มองว่ามันเป็นสัญญาณที่ดี ซึ่งเราก็คิดในแง่ดีนะครับว่าคุณพ่ออาจจะฟื้นตัวอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอะไรพวกเนี้ยนะครับ
คุณหมอเขาส่งต่อการรักษาไปยังโรงพยาบาลที่ที่เราย้ายคุณพ่อมาหรือว่าไปเริ่มต้นใหม่เลยตอนที่ย้ายคุณพ่อ
เขาตอนที่ย้ายไปก็คือส่งข้อมูลไปครับผมซึ่งซึ่งเขาก็ส่งข้อมูลมาหมดแล้วนึกออกไหมครับแล้วก็คุณหมอที่ที่ตอนนี้ที่คุณพ่ออยู่เขาก็รับรู้ข้อมูลของคุณพ่อคือคือก็มีมีคุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
อย่างนี้ทำให้หลังจากแนวจากนี้ไปแนวทางการรักษาต้องเป็นยังไงต่อไปพอย้ายไปที่ใหม่แล้ว
คือจริงๆแล้วการรักษาก็อย่างที่ทุกคนทราบก็คงต้องเป็นอย่างเดียวก็คือให้คุณพ่ออาการดีขึ้นแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาครับ
อืม
ขออนุญาตถาม
เอ่อเป็นโรงพยาบาลตามสิทธิ์คุณพ่อนะครับก็ก็อยู่แถวแถวแถวสมุทรปราการ
แถวบ้านเรา
ใช่ครับแถวบ้าน
ใช่
ใช่ครับเพราะว่าคือที่ที่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้เพราะว่าคุณพ่อยังอยู่ ไอ ซี ยู อยู่ครับก็ก็เลยไม่ไม่รู้ว่าจะบอกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม มันทำให้ก็ต้องแบ่งเวลาไปดูแลคุณพ่อยังไงบ้างเพราะต้องทำงานไปด้วยแล้วต้องไปหาท่านทุกวันเลยป่ะ
คืออย่างอย่างสมมุติเมื่อวานใช่ไหมครับก็ไม่ได้ทำงานมีเวลาว่างก็จะไปเยี่ยมครับผมแต่ว่าถ้าวันไหนทำงานคุณแม่ก็จะไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบ่งเวลากันไป
แต่ตอนนี้คุณแม่แข็งแรงดีเลยนะ
คุณแม่แข็งแรงดีครับเราก็พยายามบอกให้เขาเข้มแข็งอยู่แล้วครับเพราะว่าคือจริงๆเรื่องพวกนี้มันอาจต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่า
อืม
เอ่อเรื่องของคนสองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราเองเป็นลูกก็จริงครับแต่ว่าบางทีบางอย่างเราเรารู้นิสัยแม่เราดีอาจจะต้องให้เวลาเขาหน่อยอย่างเงี้ยแต่เราก็ให้กำลังใจคุณแม่ตลอดครับก็แบบบอกคุณแม่ว่าเออเดี๋ยวพ่อก็ฟื้นเข้มแข็งนะแม่อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรมีมีผมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะต้องรักษาระยะเวลายาวนานเขาจะต้องทำงานเพิ่มหนักขนาดไหนที่จะเพื่อมา
คือ
support ตรงจุดนี้ได้
โอ้โฮ คือช่วงนี้ก็ถามว่าหนักไหมทำงานหนักไหมคือจริงๆมันเราก็ทำอย่างงี้มามาสักพักแล้วครับพี่แต่ว่าคือพอมันมีเรื่องนี้ขึ้นมามันอาจจะหนักขึ้นมาหน่อยอาจจะต้องแบบไปโรงบาลบ่อยขึ้นหรืออาจจะแบบพาคุณแม่ไปนู่นนี่นั่นคือเดี๋ยวนี้ต้องทำอะไรเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถามว่ารับงานเยอะไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับเราก็มีงานที่ค้างคาที่ทำไว้อยู่ครับอย่างละครอย่างเงี้ยเราก็ยังถ่ายอยู่ซึ่งช่วงนี้ก็ถ่ายเกือบทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีอิเวนต์มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็คือทำทุกอย่างที่ที่เคยทำค้างไว้ให้มันให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างงี้มากกว่า
อย่างการทำงานต่างประเทศเมื่อก่อนเขาไปงานต่างประเทศไปต่างประเทศบ่อยจะต้องชะลอเพลาลงไหมในการที่จะไปทำงานต่างประเทศ
ครับ ก็ก็ไม่นะครับจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเอ่อว่ามี
อืม
project อันไหนเข้ามามากกว่าครับถ้ามี project เข้ามาจริงๆเราจะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วครับว่ากี่เดือนกี่เดือนว่าเอ่องานนี้จะต้องไปเมื่อไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ plan ได้อยู่แล้วครับว่าเดี๋ยวใครจะมาดูแม่แลแม่ต่อแล้วก็ยังมีน้องมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อย
อา อา
plan กันว่าใครจะมาเฝ้าแทนผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมถ้าเราต้องไปจริงๆเราไม่เป็นห่วงคุณพ่อ
คือจริงๆก็ห่วงครับจริงๆก็ห่วงแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้างานเขาเขาอยากให้เราไปทำจริงๆมันก็ต้องไปครับเพราะว่างานมันก็คืองานเราก็ต้องแบบแบ่งเวลาให้ได้ครับอาจจะแบบอย่างเมื่อก่อนสมมุติถ้าไปงานต่างประเทศอาจจะใช้เวลาอยู่นานหน่อยแต่เดี๋ยวนี้อาจจะต้องสมมุติถ้าไปก็อาจจะต้องเร็วขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะแบบไปปุ๊บแล้วก็อาจจะกลับเลยหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าประเทศนั้นประเทศไหนอะไรเงี้ยครับ
โอเคนะ
ครับผม
ถ้าตกลงละคร งาน